ดูแล และคุ้มครองช่วยปกป้อง จากพ้องไพร บารมี แผ่ ออกไป คนหลั่งไหล มาขอพรคน หลั่งไหล มาขอ
ตอนนี้เจ้แดงค่ะเจ้แดงค่ะฉายาเจ้แดงรำนะคะ
ช่วย องค์ เทพนาคา
รำถวายปูเด้อค่ะเจ้แดง
มีเมตตา
เขาจักงวดแล้ว
เอื้อ
ฮะ
เห็นกี่งวดแล้ว
อาท
เจ้แดงมา
ร
เห็นอยู่ต้นไม้จักงวดแล้ว
ช่วย
สอง
สองงวด
คนทุกข์ทุกร้อน
ค่ะเจ้แดงเห็นอยู่ต้นไม้ปูนะคะอยู่เวียงอยู่วัง
นามขจร
สองงวดติดนะคะ
เรื่อง ไกลนาม
งวดนี้เจ้แดงมารำเพื่อจะขอปูอีกนะคะ
ขจ ร
เอาร้องไห้เลยเอาถือนี่
เรื่อง ไกล
เจ้แดงเจแดง
เอาเจ๊แดงนะครับผม
เจ้แดงเอาแล้วค่ะพี่น้อง
ทาง
ไปแม่เจ๊ดำเจ้าสิมาเจ๊แดงจะไปแม่
ไปแม่ไปแม่
เจ้าอย่ามาให้สันรับ
ไป
ไป
ไปน้ำเขานี่เร็วๆไปแม่ไปแม่
ไปแม่ไปแม่
สองงวดติดแล้วใช่ไหมครับ
สองงวดติดเจ้แดงสองงวด
ลงไปลงไป
สองงวดติดแล้วนะครับผมสำหรับ
ถือนี่
ยายดำลงไปเจ้า
แนวทางเจ๊แดงนะครับผม
เร็วๆให้มันครบลงไป เอาลงไปลงไป ดวนเลย
โชคดี
ประหยัดแล้ว
มีชัย สมหวัง
ผู้ใด
เนี่ย
ไปเลย
ต่ำตึงตั้งแต่เขามายกมือกันอย่างว่าทัน
วันนี้ลำรวมนะคะ เจย่าเดเจย่าเอิญลงมาแม่
เจ๊ยาไปไหน
เจย่าเด เจย่าดิแม่
กราบผู้รีเรียนนิ้วยืนเป็นทิวแถวกัน เรียงกันพร้อมทั้งนั้นมาขอพรให้สมหวังบารมีปู่ย่าช่วย อำนวยคำอย่าปล่อยฟ้า ปู่ย่าเอ๋
เอาเพลงคือสิจบไปแต่เอาอีกเพลงหนึ่ง
ย ยามลงไปขายค้าหากำไรให้งานแม่นสิทำการใด
อ่า
ให้เจริญขึ้นหน้าอย่าน้ำฟ้าฟ้าหุ่งเฮืองปู่ย่าเอ๋ย เสียงให้ดังคือเสียงฟ้า บารมีปู่ย่าซอยจะเดินหน้าอย่าถอยปู่ย่าคอยซอยคำ
อืม
น้ำคุ้มให้สูงเย็นปู่ย่าเอ๋ย โอ้ยน้อ ความทุกข์เข็นจะมาไกลสิ่งเสนียดจันไร เพิ่งออกไปเด้อปู่ย่ามหานิยมเมตตา ประทานมาให้ลูกได้ ไหลเข้าดอกสู่คิง
เปิดไปเรื่อยๆเด้อพี่ยามันสิล่ำน้ำโย
มารบกวนปู่ย่านิ่งสงบเงียบถือศีลหากได้ยินเสียงอัญเชิญเทื่อล่วงเกินอภัยบ้าง
ครับ ปูชิมชาก่อนเลยปู
อาศัยบุญหนุนสร้างบารมีปู่ย่าซอย
ปูไปชิมชาก่อนก็ได้ครับปู
สิ่งบวงสรวงถึงเล็กน้อยศรัทธาล้นน้อมถวายปู่ย่าเอ๋ย บ่มีของที่ให้ล้วนแต่สิ่งบริสุทธิ์
กล้องคอยเด้ เดี๋ยวเด้อไปเบิ่งก่อนหมู่กันเด้อ
นำจากดวงมนุษย์ ขับมาบูชาทาน ขออัญเชิญขึ้นเทียมหานรับของแต่งทุนถวายด้วยศรัทธาทั้งใจมาแต่งถวายในที่เจ้าปู่ย่าเอ๋ย สำแดงกายอัญเชิญเข้าเงาในฝันหลานเห็นแล้วบารมีปู่ย่าแผ่
เบิกทรัพย์เด้
ขอลูกหลานได้เพิ่งซุน
เบิกทรัพย์มานี่เบิกทรัพย์
คนฮ้อนได้สุ่มเย็
มาเบิ่งอันนี้
เจ๊ตู่เห็น
น
โตบัก
อะไรครับ
ปู่ย่า
งาม
เอ๋
ตัวใดครับตัวใด
โตบักงามพี่น้อง
ย
ตัวใดครับเจ๊
โตไทยพร้อม
ตัวใดครับ
ตัวใดตัวใด
ปู่ย่า
มาเบิ่งเอา
บังคมผู้ยิ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เห็นบ่น้อไปเบิ่งเอาบัดนี้
แผ่ กิ่งไป กลางใบดกนา ลูกหลานเหมือนนกกา ได้บินมา อาศัย
เลขทูป
ได้
เลขทูป
บินมา
โอเคเลขทูป
อาศัย
50นะครับ
ผม
50นะครับ
หมากผลกระดกดาดู กินแล้วสูงบอกคืนเปื้อนคม
ไป ไป
ผู้คนต่างชื่นชม บุญงามสม องค์เทพนาคี บุญ งามสม องค์เทพนา คี ผลบุญ หนุนปู่ย่าบำเพ็ญมาเป็นบารมี หลายร้อยหลายพันปี ลูกหลานนี้น้อมบูชา ยาสีประทุมมา ปู่ศรีสุโธ โชคดีชัยัโย
คร บ
สุขโข ทุกคนให้โชคดีชัยโย สุขโข
ครับปู ขอบคุณครับปูครับขอบคุณครับ ครับผมสาธุครับปู
สีเดียวกันก็ เอาเราไปนั่งเทียมกับยากับยาย
เฮ้ยมันยามาก
เฮ้ยสิไปนั่งอยู่พุ่น เราเห็นแล้ว
อยู่นี่แล้วมันค่อยห่ม
ล่าสุดวันนี้แต่ไม่
เขียนในนี้
เจ้แดงนะครับ
เบ้าบ่ท่านได้อยู่
2 งวด 3 งวดติดแล้วครับ
เจ้แดงเจ้าบ่รู้ตัวเลยเป็นบ่ค่ะ
อันรู้แต่
เป็นจังได
แต่คุมสติเจ้าของบ่ได้
ถูกจนได้บ้าน3หลังเลยเด้อครับเจ้แดง
ของบ่อยู่เป็นยังไงปูมาเว้าว่าจังได
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
แต่เบิ่งแต่ข่อยสี่
แต่ว่ามันเป็นสั้นๆบ่เก้
มีแต่อยากให้
มีแต่อยากให้
ให้เลยเจ๊ให้เลย
ปกติแล้วเก้แดงนี่มาเบิ่งอยู่ต้นไม้นี่ ถูกหลายแสนนี่พี่น้องนะอยู่ต้นไม้ต้น
สองงวดติดแล้วเนาะค่ะ
แม่นครับ
นี่บ่เจ้แดงนี่บ่ที่ว่าได้บ้าน3หลัง
แม่นครับเล่านี่ละ
ได้บ้านสามหลังได้รถสี่คัน
ได้รถ4คัน
จอดอย่างเงี้ยเล่า
บ่เห็นหน้ากัน2 เดือนเป็นเศรษฐีเลยนะครับ
นั่งอยู่ทางพี่เกตูเด้อ
ทางได้ว่าสิเห็นหน้าเรา
บ่เห็นบ่เป็นหยังว่าจะได้ตัวเลข
เดียวกันเลย
เจ้าเป็นยังไงเจ้าได้สติ
อันมา
เดียวโอ้ตัวเดียวขอให้เบาเลย
แต่หมองขากล้องเสียบก็ยังสิบ่มีมาอยู่ครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้
นี่คือเป็นความรู้สึกแบบว่าปลื้มแม่นบ่
เจ้แดงเห็นอยู่ต้นไม้มันบ่ค่ะตอนที่ล่
เอาเห็นต้นไม้แล้วบ่พี่
เห็น
เห็นเป็นตัวไหนพี่
เห็นตัวไหน
ฮะ98
98
เจตูจูนี่เอาไว้
อย่าเฝ้าโซ่ไว้หลาย
ตรงตรง
98นะครับ
98
เห็นเมื่อกี้นี่บ่พี่
ต้นเก้าบ่
เห็นต้นบ่ต้นไม้
ต้นที่เคยต้นที่ว่าได้สองงวดต้น
เป็นต้นไม้
ต้นไม้
เห็นครับเห็นเนี่ยแต่ตั้งแต่เช้ามานี่ก็เห็นแต่เก้ามีแต่เลขเก้าพี่น้อง
ไปมาบ่เคยเห็นจัก
พ่อพุ่มพูนี่เว้ย
เจ้าเห็น98โอ้
จะสิเปิดปันไดอีก
98เนี่ยบ่าวอักซื้อไว้หลายแล้ว ไม่บอกใครด้วย
เจ๊แดง
ำเห็น8998สิค่ะ
เก่าอยู่ข้างล่างแปดมันสิเรียง
แต่ตอนไม่เห็นอยู่ตองหวานเป็น52
เราเห็นแบบ
มันมา52
มันเป็นตอนข้างแรกบ่มันสิเป็นเลข5แล้วก็ต่อมาเป็นต่อลงมาเป็น2แล้วก็ต่อมาเป็น3เป็น0บ่
จุดทูบครับเจ๊แดงคือเลขทูบบ่ครับ
มันเป็นแบบจังไดล่ะตอนต่อมา
เอาปากกามาปากกามา มนตการมีบ่เอาปากกาไหมเราเขียนให้มีบ่เขียนเบิ่งว่าเห็นแบบใดแบบใดมันสิได้ใส่ดุลพินิจพิจารณาซอยกัน
ตอนข้างแรกบ่
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องทายเอามันหอดกล้องพุ่นละข่อย
มันจัง
มันหลายกล้อง
จังขัง กล้องก็ทายเอาหน้าคนก็ทายเอา
2 3
กล้องเยอะกล้องเยอะพอนะ
โอ้มันสิเป็นจังซี่บ่
ศูนย์บ่จอดบ่เก้
อันนี้คือเห็นแต่งวดก่อน
วันที่เท่าไหร่นะสองงวด
ตองหวด
แต่วันนี้ตัวที่เจ๊เห็นวันนี้
เห็นสองต่อ
แปดแบบนี้
เจ๊แดงเห็นแบบนี้เด้อพี่น้องเป็นตัวเลข
523089
ปูมาแห้ง
ปูมาแห้งบ่เนาะบาดนี้
ปูศูนย์แล้ว09
แต่เมื่อนั้นที่เจ้แดงเห็นมันก็ไปเพื่อนบ้านเนาะ5225ทั้งสองน้อยเลย
แนวทางของเจ้แดงขอนแก่นนะครับผมเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ